ก็สวัสดีครับคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าช่อง The Sport เกม Roblox Ronald นั่นเองโอ้ เกมนี้มันก็คล้ายๆเกมเหมือนแบบ เกมหนีฆาตกรอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน นั่นแหละ ก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The Sport ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายไม่ใช่ เออ แล้วก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับ
ไม่ใช่
เพื่อสิทธิพิเศษมากมายนั่นแหละนะครับ
Aren't you dying to try our food?
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย พนนี่พนักงานเหรอเนี่ยทำไมเขา
I promise I ketchup on my hammer.
เป็นปีศาจไปแล้วทุก คน เฮ้ยเฮ้ย
พนักงานตัวใหญ่มาก
พนัก
Yippee!
คนเขาจะตายไหมเนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะตายไหม
Just try the burger. I promise it's tasty.
เฮ้ย มันอะไรเนี่ย มันคืออะไร
<laughs>
เอ้าเขาป้าเขาตายเฉยเลย เฮ้ย ไม่นะ
How would you rate our customer service?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอันตรายมากนะเนี่ยที่นี่ งั้นเราก็ต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้หรือเปล่า เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
Did you think you could escape me that easily?
jump scare jump scare
You're next!
เป็นเหนือเลย
อืมมันน่ากลัวกันไปแล้ว ผมต้องหนีก่อนแล้ว
ผมมีแมคโดนัลด์
เฮ้ยตาแก่ตรงนี้ ฉันมากินแมคโดนัลล์แต่ฉันไม่โดนเจ้าตัวนั้นฆ่าหรอก เพราะฉันน่ะแข็งแรง
คุณคุณคุณดูดิผมมีแมคโดนัลด์
อะไรอ่ะเขาให้ทำอะไรอ่ะ
ผมหยิบได้ มันอยู่ตรงมือผมแล้ว
เขา หา ว้าอ้า
นี่เรา
อ้า นี่นี่นี่
เหี้ย
มีใครมีหาเจอหาประแจเจอไหม
Boo-hoo. Nobody's going to save
ไม่มี ใครมีเจอประแจ เอ้ยประแจ เยี่ยม ได้ประแจแล้วได้ประแจแล้ว
ผมเจอกุญแจสีเหลือง
ขายคุณก็ขายเลย
มีประตูไหนใช้กุญแจสีเหลืองไหม
ขาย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 เร็ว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 
นี่ผมเจอประตู
ไม่ใช่อันนี้โอเคโอเค เยี่ยมแน่เยี่ยมเขาเจอแล้วได้แล้วได้แล้วไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
เจอประตูกุญแจขาว เจอประตู ผมปลดล็อกประตูกุญแจ
เดี๋ยว
ปอประตูนี้แล้วเปิดประตูนี้แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ออกได้ โอเค ไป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 ต่อไปต่อ
เปิดประตู กุญแจ
I have a gift for you.
มีคนเปิดเปิด เปิดห้องว่ะ
ตรงห้องเนี้ยห้องห้องอันเนี้ย
กุญแจดำใช้ที่ไหน อ๋อ ใช้ตรงนี้นี่หว่า มีคนมีกุญแจเหลืองไหม มีคนมีกุญแจสีเหลืองไหม
ผมมีแต่กุญแจ
ฉันต้องมีกุญแจเหลือง
ผมไม่มีผมมีแต่สีม่วง
เร็วๆใช้ตรงนั้น ใช้ตรงนั้น ใช้ตรงนั้น
แล้วก็ เค เอฟ ซี
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอ้า เออไม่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 คุณนิดาอย่าอย่าอ้าว ตัวนั้นมันยิงอะไร โอ้โห ยิงลมสินะ
Oh, boo-hoo.
อ่ะจุกไปจุกไป
Nobody's coming to save you.
จุกไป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 
อะไรผมจูเองก็ได้
ปิดประตู
แล้วก็หน้าที่เก็บ
มีมีมีคนมีกุญแจสีเหลืองไหมครับตอนเนี้ย
เคนโดไงคุณเคนโด
เร็วเร็วเร็วคุณเคนโดคุณเคนโดเปิดต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
บอกแล้วมี
โด
ไม่อยู่แล้ว
มานี่มานี่ตามมาตามผมมาตามผมมามานี่มานี่ตามผมมาไปนู่นไปนู่นไปนู่นเลย เอาทางนั้นแหละทางนั้นแหละมาเลยไปเลยไปเลยไปต่อเลยไป มานี่มานี่ล่อมันไว้ดิโอ้กลัวอะไรกันเนี่ย มาเลยมาเลยเดินมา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  เดินมาเดินมาเดินมาไขไขเปิดเออ
เดี๋ยว
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เปิดประตูเปิดประตู
มีเดินตาม
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เปิดประตูอีก
คุณที่มีขวาน
อันนี้คืออะไรอ่ะผมมีค้อนผมมีค้อนค้อนเอาไว้ทำอะไรอ๋อเปิดทางข้างหน้าบ้านนี่หว่า
อ๋อ
คุณแล้วเค
I'm right behind
เอฟซี แล้วแล้ว
เอ้าโดเคนโดตาย ไม่นะ ไม่นะ ความว่าความเมตตาไม่ใช่ดิโอ้ย ความรักความเมตตา
ความตาย
เอ้า
เพราะคุณนี่แหละคุณร้องเพลงอะไรของคุณไม่รู้อะ
เพลงเพลงเพลงที่แสนเพลงที่แสนจะเพราะ
ด้วย
เพราะมากเลยคุณ
เพลงที่แสนจะเพราะ
เพราะมากเพราะมากเพราะจริงๆเพราะจริงๆเพราะที่สุดในโลก
ผมตายเพราะว่าผมสะดุดกุญแจตาย
คุณหยุดพูดได้แล้วไปเอาไปดับไปดับป้า
เลย
ไม่น่าร้องเพลงเลย
I forgive you. Just come here.
คนดูน่าจะน่าจะน่าจะเกลียดเสียงคนดูน่าจะคงจะชอบเสียงการร้องเพลงของผมมากเลยสินะ โหคนดูบอก ใครชอบวะเนี่ย
นี่คือหาสถานที่
เข้ามาตรงนี้มีคนเปิดประตูยังอ่ะเอ้า ตรงนี้มัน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 มีระเบิดเลยนะ
โอ้ ใช่ก็เกิด
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเอาเบิดไปเอาเบิดไปคนที่คิวเอาเบิดไปเอาระเบิดไป นั่นแหละนั่นแหละขึ้นบนขึ้นบน
ที่ระเบิด
ทางนั้นเลยทางนั้นเลยผมจะเอาไม้ไม้ไปทำละ ไม้มันใช้ตรงไหนอ่ะถามจริงไม้มันใช้ตรงไหน
For you.
เลย
Why don't you come out?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม้มันใช้ตรงไหนอ่ะ ขวานคุณที่คิวเอาขวานขึ้นมาคุณที่คิวเอาขวานขึ้นมาโอเคสุดยอด
ผมเจอโรนัล โรนัลกำลังขึ้นมาข้างบน
ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อ้ามันมันมาหรือเปล่ามันมาหรือเปล่าไม่ใช่ดิ
มามามา
จริงปะเนี่ย
ตู้ไง
ไม้ไม้ไม้เอาไม้มา ต้องการการ์ดต้องการการ์ดคุณไอคิว ตายแล้วคุณไอคิวตาย ไม่นะไม่นะไม่นะ ผมคนลงไปข้างล่างเลยลงไปนี่
อยู่ข้างล่าง
I forgive you. Just come here.
อืมตอนนี้คือแบบสถานการณ์ตอนนี้คือแบบแย่มากแล้วเพราะว่าคนคนก็เหลือน้อยลง
ตอนมันดุเดือด
เพื่อนอย่าตายนะเพื่อนอย่าตายนะไม่งั้นเหงาแน่
ผมอยู่
ตอนนี้มีใครตายบ้างครับตอนนี้เหลือเหลือคนเหลือคนกี่คนแล้ว
และจะพอลง
เหลือคุณชิน
ไม่ใช่ดิ ไอภาพไอภาพภาพอันนี้มันไว้ใช้ตรงไหนอะ
ใช้ไปแล้วผมใช้ไปแล้วเหลือคีย์การ์ดอันเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วคีย์การ์ดมาจากไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาไว้เปิดประตูชั้นสอง
มีคนมีขวดเบียร์ไหมอะ
รอรอรอ
มีคนมีขวดเบียร์ไหมตอนเนี้ย
Why don't you come out?
มีค้อนว่ะค้อนค้อนผมว่าผมใช้ไปแล้วนะ ห้องนี้มีอะไรบ้างห้องนี้มีย่างสเต็กอืมอร่อยแต่ว่าผมไม่กินแน่ผมไม่ตายเพราะเจ้านี่แหละ
ด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ดกุญแจเหลือง เอ้าตายกันแล้วเหรอ ไม่นะมันแสดงว่าเหลือแค่ผมคนเดียวเลยเหรอ
ผม ยังอยู่
เดี๋ยวมีบอมบอมใช้ไปแล้ว อันนี้คืออะไรอะประแจ ประแจน่าจะใช้ไปแล้ว
คุณใช้ไปแล้วนะป้าแจ
โอ้โห แล้วผมจะเอาทำไมวะ คือแบบตอนนี้เหลือแค่เหลือแค่ผมคนเดียวใช่ไหม
เหลือผมด้วย
คุณชินยังอยู่
อ้าวชิน ชินยังอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนั่นแหละดีละ มีคนมีกุญแจสีเขียวไหมอะตอนเนี้ย ต้องมีคนไปทำคอมข้างบนอะเดี๋ยวผมไปทำคอมดีกว่า คนที่คนชินล่อไปนะ ชินล่อไปนะ
คอมต้องใช้คีย์การ์ดเปิดเข้าไป
ตามผมอยู่
โอ้โห
คุณคุณ
สวยแล้วไง ไม่ไม่มีคนเจอคีย์การ์ดเลยตอนเนี้ย อันนี้ปืน
ดูให้อยู่
ปืน โห
เดี๋ยวผมจะดู
อันนี้คืออะไรอ่ะ คีย์การ์ดปะเฮ้ย ในที่สุดก็เจอ
ที่จะใช้
ขอใช้ก่อนละ ใช้ เรียบร้อย
ตามตามตาม
ใช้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 
มาเลย
ทำคมทำคมคมตืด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 
Five minutes later.
อยากสนุก
กำลังเล่นเกมเบอร์โรบอกโรบอกโรบอก
โอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ยผมได้อะไรเนี่ย ผมได้อะไรเนี่ย โรนัน
โดนนันการ์ด มันเพิ่งเป็นการ์ด
โรนัลโดเอ้ยเอ้ยตรงตรงนี้ลืมไปลืมไปผมผมเอาไม้มานี่หว่าลืมลืมไปว่าผมทิ้งไม้ไว้แถวตรงนี้
ดูน่ารัก โอ้ย
คุณเก็บไอ้ไอ้แผ่นเสียงนั้นไว้นะ เราว่าต้องใช้ต้องใช้แน่ๆอะต้องมีใช้อ่ะ
แล้วคุณไปได้แผ่นการ์ด
ไอแผ่นไอแผ่นเสือโรนันน่ะเหรอ
นั่นแหละมีใช้แน่
โอเค อันนี้คืออะไร กุญแจรถ กุญแจรถ เยี่ยมได้กุญแจรถละ
โดนนั้น โดนนั้นมันล่อใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ คุณมานี่ โอ้ my god
คุณเวลาเริ่มน้อยลงแล้วนะ
เดี๋ยวสามที
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันล่อมาหาทำไมเนี่ย มา มาหา ล่อมาหามาแสงดับเลเซอร์เลย
คือทำภารกิจแล้ว
กำลังทำภารกิจอยู่ เยี่ยม เหลือแค่กุญแจสีเขียว
ทำเร็ว
กุญแจสีเขียว
หาคุณแล้ว
มามามาไอ้ขวดเนี้ย
หาเลย
ขวดนี้มันทำ มันให้ทำอะไรได้บ้างอะ
คนคนนั้นแหละจะให้กุญแจสีเขียว
อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ดีดิ
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
แล้ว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 ขวดมันเอามาจากไหนอะ
เออ
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรคนวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไม่ตาม
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราไม่ชนะที่นี่เราก็ออกจากที่นี่ไม่ได้นะ
ผมแล้ว
เราอาจจะตายก็ได้
มัน ตามผมแล้วคุณคุณคุณทำภารกิจเลย
อันนี้ อันนี้กุญแจม่วง นี่ไงกุญแจม่วง เยี่ยมผมผมเอากุญแจสีม่วงไปข้างบนก่อนดีกว่า
ต้องมีใครสักคนไปคุยกับไอ้คนนั้นอ่ะ
เยี่ยม แต่ว่าผมว่าขวดมันน่าจะอยู่ในในกุญแจสีม่วงนั้นคน มันอยู่ในล็อกเกอร์อะตอนนั้นผมเห็นอยู่
โอเค
กำลังกำลังเดินไปกำลังเดินไปรอรอคอยก่อน
ผมวิ่งไป
รอเวลาขอไปรอขอเวลาแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียว เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งรู้ไอ้ตรงนี้เขาบอกว่าให้ฆ่าทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวที่นี่มัน ไม่ใช่ อันนี้มันต้องกุญแจสีนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมั่วแล้วผมมั่วแล้วคุณมีกุญแจสีสีน้ำตาลไหม น้ำตาลอ่ะน้ำตาล
ผมผมมีแต่ จำได้ว่าน้ำตาลอยู่ชั้นล่าง
โห น้ำตาลอยู่ชั้นล่างอ้าวสวยแล้วไง ผมว่าเราไม่น่ารอดออกจากที่นี่ได้เลย
เร็วคุณต้องรีบทำมันจะหมดเวลาแล้ว
คุณก็ช่วยผมหน่อยดิ
<laughs>
คุณช่วยผมหน่อย
Ooh, nobody's going to save you.
เออ ผมนั่นแหละ
ห้องน้ำเหรอ
ไปไม่รู้แหละจูให้อยู่ข้างล่าง จูให้อยู่
อยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน
For you, why don't you come out?
จูให้อยู่ตรงกลางผมไม่รู้
ไม่ใช่หมายถึงกุญแจสีม่วงอะอยู่ไหน
ไหนคุณเอาไว้ไหนอะ
ไอ้น้ำตาลดิอันนี้เกรย์ไม่ใช่ กุญแจสีม่วงไอ้น้ำตาล เป็นอะไรกับม่วงกับน้ำตาลวะเนี่ย
น้ำตาลอยู่ใกล้ๆตรงที่คุณวางไม้
ผมได้ผมเจอน้ำตาแล้ว
เอาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลยไปข้างบนหน่อยชั้นสองเดี๋ยวผมไปล่อให้ กำลังเดินมากำลังเดินมา
โอเค ไม่ไม่ช็อตไฟฟ้า
คุณเร็ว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 รีบรีบหน่อยรีบรีบหน่อยตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วเวลาใกล้หมดแล้วทับ speedrun speedrun เลย speedrun เลยตื
ตรงไหน
อตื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 อ
ของตรงไหน
ข้างบนน่ะไอตรงไอตรงในเข้าในห้องคอมเข้าไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะถึงทางที่สุด ใช้ยัง
อยู่ใกล้ๆตรงที่วางไม้อ่ะ
ไม่รู้ผมเจอ โอเคผมเจอตู้ล็อกเกอร์แล้ว
ใกล้ๆตรงนี้มั้ง เยี่ยมเอามามามาเอากุญแจมาเลยกุญแจออกมาออกมาออกมาข้างนอกมีกุญแจอะไรกุญแจสี่
โอเคได้คุณ
I have a gift for you.
เอ๊ะกดน้ำเหรอ
Why don't you come out?
เอาไปให้แล้วผมจะเอาไปให้
กันอ้าวคุณลงไปข้างล่างนั้นดีกว่าลืม
วิ่งไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าไปออกไปผมกำลังไปรอที่ที่จุดเริ่มต้นนะกำลังไปรอกำลังไปรออ้า
อีกสี่วิ
สิวิจะทันไหมไม่ทันแน่เลย คุณทำให้ทันนะทันทันไหมทันไหม
เอาไปให้
You?
ห้าสี่สาม
ทัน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 
ไปแล้วแล้ว
ผมไม่ทันไงประเด็นผมไม่ทันอ้าวคุณชินไม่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 ผมต้องทันทัน เยี่ยมชนะแล้วอ้า อ้าวรถลอยฟ้า
Yes
รถลอยฟ้าเฉย
Yes
เย
โหสุดย้อด
ในที่สุดก็ชนะชนะแล้ว เย
สุดย้อด
part สองมันเป็นยังไงผมไม่รู้เลยแต่ part หนึ่งเมื่อกี้ในที่สุดก็ผ่านนะได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 กระตุกแล้วกระตุกว่ะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยตำรวจมาช่วยด้วย เฮ้ยตำรวจคุณตำรวจครับ
Hands up!
เฮ้ย
Don't move! You're under arrest!
นี่มันโรนันตัว
You can miss me!
เก่าหรือเปล่า อ้า ว
You have the right to remain
นี่เลย
เรา
silent!
อ่ะ
โดนจับทุกคนไหมนะ
You belong behind bars, criminal!
เราโดนจับทุกคนไหมนะ
ติดคุก
เราติด คุก
I told you I would find you anywhere! I'm surprised you survived this long.
อ้าวเราอยู่ในคุกเฉยเลยอยู่ดีๆผมก็เปิดมาในคุกแล้วก็มีเหมือนมีคนทับคนทางออกแล้ว
ขาว มีกุญแจสีขาวอะ
น้าผมเป็นโรนัน เป็นไปได้ไง
ไม่นะ เอาแล้ว
เป็นไปได้ไง
ว่าคุณเป็นโรนันมาตั้งแต่
มาผมบ้าคลั่งแล้วบ้าคลั่งบ้าคลั่งก็มาดิครับก็มาดิครับก็มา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 ตายซะตายตายตายแตก
มา เอาคุณอันนี้เป็น infection เนี่ย
ตายแตกแตกให้หมดแตกให้หมดวางกับดักไว้ด้วยเอาดิไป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 
เอา คิวอิส the clown
ไปไป ไป
I'm right behind you!
ไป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 
I
ตายซ เถอะไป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 
คุณเคนดอกคนเดียวแล้วก็
เคนด็อกโก้เอ้ยมีคนบ้าคลั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวใครวะเนี่ยอืม
นั่นไงผมเห็นคุณเคนด็อกแล้ว
ตายแน่พวกนี้อ้าวเหมือนมีคนอยู่นะเหมือนมีคนอยู่นะทำไมไว้อะตายไปดิครับไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยนั่นคุณเคนโดโก้เคนโดโก้บาครั้งบาครั้งอ้าวเราชนะแล้วทุกคนเย้เย้ชนะแบบ easy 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 ก็คลิปก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กดใจกด subscribe ให้ช่อง The Spoil ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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 เออเฮ้ยมันไล่ตามผมมาแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบายใจเลยไม่มีอีเกียมาต้องการอะไร
นี่บ้านอะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันสิ่งปลูกบุกสร้างอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
มีป้ายคำเตือนว่าห้ามเข้าด้วยอะ
อืมยิ่งห้ามยิ่งห้ามเราต้องยิ่งสนใจคนน่ากลัว
ถ้าเขาไม่ห้ามแล้วก็สนใจต่อ ไม่มีอะไรเลย
อะไรดำๆข้างหน้า
เฮ้ยคุณอย่าเอาไฟเข้ามาอย่าเอาไฟเข้ามามันผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอย่าเอาไฟเข้ามาจบนั่นแหละโอ้ยตัวอะไรเนี่ย
ใครได้เดินหน่อย
ตัวอะไรเนี่ยทุกคนไปยัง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 
ขอกลับด้วยไม่เอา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 
ออกอ้าวออกไม่ได้ เอ้าไปยังไงอะ
กลับไม่ได้แล้วเนี่ยต้องเดินมาจริงจริง
งั้นงั้นถ้าออกไม่ได้เราก็ต้องไปอย่างเดียวอะ
เราจะไปเดิน
ไปใครผมเดินนำหน้านะ
เอาเลยเอาเลยโอ้อะไรเนี่ย
ทำไมอีเกียมันเต็มเลยแถวๆตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามันเป็นมันเป็นงานรับอะไรของเขาหรือเปล่าเนี่ยเอามาอีเกียมาขังเนี่ย
วิ ไปด้วยกัน ไม่อยากเดิน
ยังไงเขาน่าจะเขาน่าจะทดลองตรงนู้น
คุณนำเลย
เขาลงไป
เดินเลย
ไปสิเอาไปเข้าไปเข้าไป
เป็นแบบ ไม่เอา
เข้าไปสิ
ไปต่อเลย
เข้าไปสิ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดูดิมันมีเลือดอ่ะ
ไม่มีอะไรอะ
เขาอาจจะจัดคอส